สวัสดีค่ะพี่น้อง คือเก่าเด้อ เหมือนเดิม <laughs> กินข้าวคือเก่าพี่น้องค่ะ อันนี้สิเป็นอันแจ่วเห็ดฟางใส่ปลาทู แล้วก็ผักก็สิเป็นบักแข้ง บักแข้งบักเขือพี่น้องค่ะ กินกับข้าวเจ้า แล้วก็ไข่ ไข่ต้ม พี่น้องเอ๋ย มาเด้อจ้ะ แซ่บหัว ตำๆ <laughs> ข้าวเจ้า มีแมงดาเนาะพี่น้อง ตำใจ แซ่บกว่าเตียว <laughs> ข้าวเจ้ามาจากบ้านเฮาพี่น้อง ย่าสีให้ ใกล้เบิดแล้ว แต่ว่าสิ้นเดือนหน้าเข้าพรรษา กลับบ้าน สีมากินใหม่ เก็บมาใส่ตู้เย็นไว้ เป็นอาทิตย์แล้ว บัดนี้ตาบ่เห็นหุงพี่น้อง มันเป็นอันฟุตบาทกั้นไว้สูงแน่เนาะ หม่องสวนมันก็สิต่ำๆนะ แดดมันร้อนซะแล้ว เพิ่นไปเก็บซะแล้ว ได้ผักได้บักนาวแล้ว ก้าวลง ผักมันสูงสันตัว ล้มอ้วกลงมา เข่าข้างซ้าย หาก็ไคนะ <laughs> โอ้ยเนาะ แม่นลงแฮงบ้านเฮาก็สิได้ย่างพู้นแหล้ว ยากนำความอยากความกิน <laughs> ว่าสิต้มเครื่องรวมกัน ย้านมันบ่หอม จี่ซั่นตั่วบัดนี้ จี่ในเตาอบ หอมคือเก่า มาเด้อ มาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นกินแต่ข้าว แอกสิพาไปแซ่ พี่น้องก็บอกให้ไลฟ์สดอยู่ เดี๋ยวสิคุยกับพี่กับน้องอยู่ดอกค่ะ มีคนคิดฮอด แล้วก็ ขอบพระคุณเด้อจ้ะ ผู้ใหญ่ใจดี เพิ่นนั่นโอนเงินมาให้ยายหนิง ให้มา แล้วก็ขอให้กลับคืนไปร้อยเท่าพันเท่า สุขภาพร่างกายแข็งแรง เจริญเจริญเด้อพี่สาวคนสวยค่ะ ยายหนิงก็สิไปฝังเข็มรอบสุดท้ายมื้ออื่น แต่ว่าก็ยังบ่ทันได้โทรถามหมอว่า ถ้าเป็นประจำเดือนแล้วลาวสิฝังบ่ หรือสิรอหายก่อน ก็สิเก็บเงินนั่นที่พี่สาวเพิ่นให้นี่ล่ะจ้ะ เก็บไว้รอไปหาหมอ ฝังสี่เทื่อแล้วพี่น้อง หมอจีน พอฝังแล้วก็เพิ่นก็จับเส้น จัดกระดูกให้ ก็บ่ทันได้หาย 100 เปอร์เซ็นต์ แต่ก็ทุเลา พออยู่ได้ บัดนี้มื้ออื่นนี่มันก็เป็นเทื่อที่ห้า แล้วก็อาจจะนัดเดือนละเทื่อว่าซั่นแล้วว่า เพราะว่าเส้นระบบของอันร่างกายยายหนิงเนี่ย เส้นมันฟูขึ้นแล้ว แต่กี้มันจมเด้อพี่น้อง ไปเทื่อสองเทื่อแล้ว ยาที่อยู่ในเข็มน่ะ มันจะมีปฏิกิริยาที่แบบว่าต้านน่ะ มันสิบ่ไหลลงเลยเด้อ ยาอยู่ในเข็มที่มันฝังลงไปก็สิบวบๆ ขึ้นข้างบน ขยับ เพราะว่าเส้นมันฟูแล้วมันก็ค่อยไหล พอทุเลาพี่น้องคะ อย่าเว้าเรื่องเจ็บเรื่องเป็นยามไข้ยามกินข้าว <laughs> แม่นอยู่ แต่พี่น้องเพิ่นก็ถามเนาะ ผู้ลางคนก็ว่าอย่าผ่าเด้อ แฟนหนูเป็น ญาติหนูเป็น ฝังเข็มก็เซาว่าซั่น สะออน พี่สาวเพิ่นก็คอยโทรถามข่าว มันก็ซอยเหลือมาพี่น้องค่ะ พอได้ไปหาหมอหาหมอ คนเฮาดิ้นรนทำมาหากิน ทุกคนเนาะ สู้ไป เพิ่นให้มาก็ฮู้จักใช้ ฮู้จักประหยัดพี่น้องค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณเด้อพี่สาวเอ้ย ยำเข้าไปมันก็มันเด้อ ลวกก็แซ่บ ปลาทูน้อยสองตัว ก็เอาพริก หอม กระเทียม อบเห็ดฟาง อยากไปโลตัส อยากไปหาซื้อพวกของใช้นะพี่น้อง ของกิน พวกน้ำจิ้ม พวกน้ำมันงา แต่ก็ย้าน เด้อจ้ะ ตำทุกอย่าง ใส่ชูรส น้ำปลาร้า น้ำปลาเฮานี่ล่ะ ยายหนิงบีบบักนาวเปียงหนึ่ง พริกก็บ่หลายหน่วย สี่ห้าหน่วย ขอบคุณเด้อจากทุกกำลังใจ สู่หม่องสู่บ่อน สู่ผู้สู่คน อาหารที่กินก็ประมาณนี้ล่ะพี่น้องค่ะ กินหยังก็บ่คือกินป่นกินแจ่ว เมื่อวานนี้วันเกิดลูกค้า เจ้าก็ได้อันเค้ก สั่ง KFC พิซซ่ามาเต็ม กินปีกไก่หน่อยๆ พิซซ่าก็บ่เบิด เพราะอันแบ่งให้พวกมึงเสีย กินสองเท่าก็บ่เบิด เขาเจ้าก็พากันกินอยู่ร้าน เบิดหนึ่งพี่น้องค่ะ เพราะว่าสนิทกันนั่นล่ะ เจ้าก็บ่ได้เลิกดึก 6 โมงมานั่งฮอดทุ่ม เขาเจ้าก็เป่าเค้กเป่าหยังแล้วเขาเจ้าก็พากันเมือ ร้านยายหนิงจริงๆ แล้วก็ปิด 2 ทุ่มกว่าๆ แต่ว่าเสาร์ใดอาทิตย์ใดไปหาลูก เพิ่นก็ขายให้ เข้า 3 โมงเช้า เลิก 3 ทุ่ม มีข้าวเหนียวกุ้ยเนาะพี่น้อง อันนี้บ่ได้ยอมเด้อพี่น้องเอ้ย ลิ้นนี่มันกินยาหลาย ใส่พริกหน่อยก็เผ็ดเด้ซุมื้อนี้ ไข่ต้มมาทีนี้ แก้เผ็ด ใส่ตู้ กบเมืองศรีมากิน ก่อนนั้นสิไปหายายหนิง ลาวสิกินก่อน หรือว่าบ่กินอิ่มแล้วก็ห่อไปกินร้าน ขอบคุณเด้อจ้าพี่น้องจ้า ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ลาพี่ลาน้อง พ้อกันคลิปใหม่จ้า สวัสดีค่ะ